เอาเลยแล้วกัน ไม่ต้องเล่ายาวฝรั่งก็เลยนะออมเล็ตเหรอ ใส่กุ้ง แล้วเราก็ไปโปะที่เต้าหู้ <laughs> เราจะใช้คีนุนะ มันมีสองแบบนะ อีกแบบนึงเนื้อเขาจะหยาบกว่า เราก็คว่ำเลย เราก็จะแบ่ง สายตาต้องแม่นๆหน่อยนะ <laughs> เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็จะเรียงลงไป เหมือนเดิม สายตาแม่นๆ กุ้งเนี่ย คือถ้าเราหั่นเป็นชิ้นๆเนี่ยนะ มันก็กินไม่อร่อยเท่าไหร่ เราจะบี้ก่อน เราจะใช้มีดเราวางมีดเรานี่แหละ บี้เขาอย่างนี้ บี้เขาอย่างนี้ เราจะบี้เขาก่อน แล้วก็สับเลย มันจะสับง่ายไง ใส่นี่ไว้ก่อน ทำเหมือนเดิม สับหน่อย ไม่ต้องสับมาก เพราะเมื่อกี้เราบี้ไปเขาก็เละแล้วล่ะ <laughs> กุ้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตอกไข่ใส่เลยนะครับ ไข่ก็จะประมาณ3ใบนะวันนี้ โอ้โหกุ้งแน่นๆเลยนะ แล้วก็ตีไข่ไป ก็ไม่ต้องให้ขึ้นฟูอะไรมากนะตีมันเข้ากันก็พอแล้ว
Okay.
เดี๋ยวเราก็มาเปิดไฟเลย เราจะมาลงมือทำกันเลย ก็เอาน้ำใส่กระทะ ไข่เจียวน้ำเอาง่ายๆแล้วกันนะ ถ้าน้ำไม่ต้องเยอะมาก ระหว่างนี้เราก็รอ เขาแป๊บหนึ่ง เราก็ตีไข่ไปอีกสักพักหนึ่ง เนี่ยน้ำก็ร้อนแล้ว ใส่ไปเลย ใส่ไปที่น้ำนะ เอาละ เราก็จะคนเบาๆ คนเรื่อยๆ นะครับ คน เราก็จะเติมเกลือเล็กน้อย หยอกเกลือไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะ ให้นิดหน่อย ให้มีความหอมนิดนึง น้ำอย่าเยอะนะกุ้งมันมีน้ำอยู่นะเดี๋ยวกุ้งมันคายน้ำออกมาไม่งั้นมันจะเละเลยนะ เดี๋ยวมันไม่ข้นเอาง่ายๆเลย <laughs> ต้องระวังอย่าเขาเป็นก้อนนะระวังอย่าเขาจับตัวเป็นก้อนเองนะ คนไป เท่านี้เองเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟเลย เราก็เอาไข่แล้วนี่แหละ วางไปบนเต้าหู้นี่เลย วางไปเลย เอาละ ใส่ข้างๆหน่อย น้ำลายไหลหอมไข่ไหม <laughs> ทำเมนูไหนตากล้องน้ำลายไหลทุกเมนู <laughs> โอ้ไข่แน่นจานเลยเนี่ยโอ้โห เท่านี้ยังไม่พอ เราจะมาทำน้ำซอสกัน ทำน้ำซอสราดให้เขานิดนึง วันนี้เราใช้โชยุเลยแล้วกันนะเหมือนกินอาหารญี่ปุ่นไปเลยวันนี้ โชยุก็ประมาณ3 ช้อนโต๊ะ วันนี้ใช้โชยุนะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยก็3 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน คนเข้ากันแล้วทีนี้ อันนี้ก็เรียกลาอยู่ลาอยู่ก็คือน้ำมันพริกเราก็จะใส่ประมาณสัก1 ช้อนตกลงเมื่อกี้ตอนทำไข่มันเป็นออมเล็ตแล้วนี่มาเป็นญี่ปุ่นได้ไงเนี่ย <laughs> ลาอยู่พอใส่ไปเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันเขาลอยแล้วมันดูน่ากินไง สีสันก็จะสวยน่ากิน นะ เราก็จะค่อยๆราดไป ราดให้ทั่วเลย ไม่ต้องไปกลัวเค็มนะเพราะเต้าหู้เขาจืดนะ เมนูเนี่ยไม่ต้องไปกลัวเค็ม เพราะถ้ากินกับเต้าหู้แล้วเต้าหู้เขาจืดไง ก็ไปตั้งชื่อเองนะไม่รู้มันอาหารฝรั่งหรืออาหารญี่ปุ่น <laughs> เดี๋ยวป๊อกมัวเหรอเนี่ย ตอนทำไข่อะไรไข่เจียวน้ำบอกเป็นฝรั่งพอน้ำราดเป็นญี่ปุ่น <laughs> หรือเฮียป๊อกเป็นลูกครึ่ง เอาละคราวนี้เราก็จะเพิ่มความสวยงามให้เขาน่ากิน โรยไปเลย อย่าโรยเยอะนะ อันนี้เขาเหมือนโรยแค่ให้เขาดู สวยงามเฉยๆไม่มีอะไร เอาละ เอ้าตกลงเป็นญี่ปุ่นหรือเป็นฝรั่งแน่ ดันเอาผักชีฝรั่งมาใส่ พาสเล่พาสเล่พาสเล่ วันนี้พวกเองได้กินของนอกเฮ้ย ว้าว ตัดก้านก็ออกหน่อย ก็ปักไปเลย นะปักไปให้เขาดูสวยงาม เอาละ เท่านี้ก็เสร็จแล้วเป็นไงสวยงามไหม นะครับ เมนูง่ายๆกับเฮียป๊อก จะเรียกว่าอะไรก็ไปช่วยตั้งชื่อให้หน่อย <laughs> ก็แบบที่บอกคืออาหารทำง่ายๆหาซื้อง่ายนะครับ เราก็มาเพิ่ม หรือปรับมันก็ทำให้ชวนกิน ขอบคุณ FC นะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราในช่อง CHEDKROK มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์นะคอมเมนต์มาได้หรืออยากให้เฮียป๊อกสอนทำอาหารอะไรก็คอมเมนต์ได้หรือไปเจอเฮียป๊อกเป็นๆได้ที่ร้านบะหมี่เกี๊ยวนั่นแหละนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ